เดี๋ยวมาดูวิธีใช้นะครับ นี่เดี๋ยวดูเข็มขัดก่อนนะ ตัวล็อกนะครับ
ที่มีใครมาขายของที่นี่บ้าง
นี้เบาะสองชั้นนะครับอย่างหนาเลยครับ
แล้วเดินไปไหน
มีถอดซักได้นะครับ
คนเดียวสองคน คนเดียว
ดูการปรับนอนนะครับ ใช้บีบตรงนี้นะ สองข้าง ครับก็จะได้เอ็นนะครับ เวลาจะนั่งก็ดันขึ้นเลยนะครับมันจะล็อกของมันเอง นี่เปิดส่องดูหน้าเด็ก เดี๋ยวมาดูล้อนะล้อ ตัวนี้เวลาเข็นให้เอาตัวล็อกออกนะครับ มันก็จะหมุนได้ สามร้อยหกสิบองศานะ ถ้าล็อกไว้มันจะตรงอย่างเดียว นี่ล้อหลังครับ ล้อหลังตัวนี้เป็นเบรกครับ ล็อกไว้ เดี๋ยวมาดูตอนพับเก็บนะ ตามข้าง ตัวนี้ให้สังเกตนะฮะถ้าตัวนี้ ตัวนี้ล็อกไว้มันจะพับไม่ได้นะฮะเวลาจะพับต้อง กดมาฝั่งซ้ายนะฮะ underlock นะฮะ แล้ว บีบบีบตรงนี้นะครับ บีบลงไป แล้วก็ ดันอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีพับ เก็บล้อนิดนึงนะ นี่คือล็อก ดูเวลากลางนะ น้ำหนักตัวนี้อยู่ประมาณ หกกิโลนะฮะ เวลากลางตัวล็อกขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับ วิธีใช้